คนเราจะมาสอนทำแซนด์วิชกันนี่เราต้องใส่ชีสใส่ โบโลน่าไปนะ เราได้แล้ว เปิดก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป
แม่ช่วย เดี๋ยวแม่ช่วยครับ แล้วไปกัน
เมื่อกี้เนี้ยฟ้าโดนอ่ะมันร้อนมาก
ใช่ระวังมือ
มันอุ่นอยู่ใช่ไหมอ่ะ
ครับ
ทุกคนเรารอแป๊บนึง เวจะเลยเธอ เสร็จยังอ่ะ
ยังต้องรอไฟมันมาตรงนี้อ่ะ บอกเขาสิ
ทุกคนต้องรอไฟไปถึงสีเขียวนะ เครื่องทำแซนด์วิชอยู่นี่
ไม่ต้องเลื่อนไม่ต้องเลื่อน
เห็นยังทุกคน อันนี้ของแซนด์วิชนะคะมันจะเป็นรูปร่างแบบนี้ มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้เดี๋ยวเอาให้ชัดๆ เดี๋ยวเอาให้ชัดๆนี่ ทุกคนน่ากินไหม เอ๊ะเท่าไหร่แล้ว17 10 20 2 2เยอะแล้วไว้ ติ๊งติ๊งติ๊ง Banana eat the banana banana eat the eat banana
เสร็จแล้ว มันรอสัญญาณก่อน
ทุกคน มันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะคะเราต้องรอก่อนนะคะเราต้องรอช้อนตักก่อนนะคะ มาจริงๆหน้าแซนด์วิชมันจะเป็นแบบนี้ ทุกคน ขอบคุณนะที่มันตั้งใจมาดูผมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย